สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บพี่น้อง มามาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กับข้าว ส้มผักกาดดองพี่น้องเอ้ย กับไข่ลูกไข่ฮ้างๆ นี่อันนี้แจ่วพี่น้องเอ้ย แจ่วกินกับ ไข่ลูก กับพริกสดพี่น้องเอ้ย มามาแซ่บๆกันบัวอะไรใหญ่ห้าง ก่อนจะลงมือก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเนาะ มามากินกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆพี่น้อง มามาแซ่บๆกัน มื้อนี้ ได้ส้มผักกาด กับไข่ลูกพี่น้อง ไข่ลูกหลายโตอยู่ แต่ก็จะมีไข่ฮ้างๆนำพี่น้อง มาแซ่บๆกัน คำแรกแหกหมานี่สิเอาไข่ลูกก่อนพี่น้อง นี่เป็นโตเลย มา ใส่กับ น้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคน อืม อืมพริกสด กำหนึ่ง นี่น้ำส้มผักกาด อืม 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 หลายหลายหน่วยอยู่ไข่สองสี่หกแปด สิบหน่วยทุกคน ไข่ลูกมันห้าหกหน่วย ไข่ฮ้างๆอืม พริก อืม เป็นโตเลยทุกคน มามาคำเดียว อืม ส้มผักกาด แม่บ้านมันทำเองทุกคน อืม คำละสามวัน กินได้ละ อืม ไข่เขาเนี่ย ไข่เขามันข้าวห่อ อืม คำใหญ่ๆทุกคนโอ้กำลังกิน <coughs> ผสมกันนะ อืม บ่ค่อยมีผักตัวนี้ อืม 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 อันนี้ไข่ลูกเลยทุกคน ไข่ลูก อืม อืม โอ้กัดพริกสุดยอดเลยทุกคนนะ เข้ากันเข้ากันกับส้มผัก พริกสด แซ่บทุกคน อืม ไข่ลูก เป็นโตนะทุกคน อืม โอ้พี่น้องเอ้ย ชุดหน่อย อิ่มน้ำสันล้านพี่น้องเอ้ยนี่ขอเกือบเบิด ไข่เดียวสองหน่วยบ่ไหวพี่น้องอิ่ม <coughs> อ่ะอิ่มน้ำสำราญ คลิปนี้ซ้ำดีแล้วมาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อสิ่งที่สำคัญนะพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสู่พลาดช่วงใหม่เนาะ เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ